กำลังจะออกสนามออกตัวอ๋อออกตัวมาแล้วนะดูฮะใครแย่งได้มาก่อนนะ อันดับต้น มีส่วนร่วมอ๋อ เอาแล้ว น่าจะ ที่โอ้โหนำโด่งมาเลยนะ
อย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้ครับดูครับภาพมันสวยนะครับ ลงพอดีนะครับตอนนี้โอ้โห ที่หนึ่งก็ไม่ผิดหวังครับนี่
เฮีย นี่เบอร์หนึ่ง มีปัญหาหนึ่งนะ ยังคงที่หนึ่ง ดูไม่ทันเลยทีเดียวนะจะเอากันเลย ลงมาอีกหนึ่ง เอาเก็บแล้วไม่ไหวไม่ไหว ยังคงที่หนึ่ง โอ้โห ช่างยามาที่สองนะ ช่างยามาที่สอง จากปัตตานีเอาชนะติดอันดับนี่ว่าชนะมาที่สาม ฝ่าฟันมาได้นะฮะออกสตาร์ทไม่สวยงามเท่าไหร่นะ เอาสงสัยจะแย่งเกินนะ มาไม่มีแรงเลยทีเดียวเอาล้มอีกหนึ่ง น็อกรอบแล้วนะตอนนี้น็อกรอบเรียบร้อย น็อกรอบเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาชนะนำช่างยาแล้วนะตอนนี้ชนะมาที่สองแล้วนะไล่บี้จนสำเร็จ ช่างยารถไหวไหมอ่ะนี่ ช่างยารถไม่ไหว รถไม่ไหวนะ เอาแล้ววัดกันยาวๆวัดกันที่รถนะ <laughs> งานนี้ วัดกันที่รถนะ น่าจะออกจากสนามหลายคันมากนะ <laughs> เอารถเหนียวเหนียวเท่านั้นนะงานนี้ นี่ดูทรายอะทราย โคตรมันนะดีที่ นี่อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งยังคงเป็น คันนี้นะอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งน็อกรอบไปแล้ว เอามาชนะมาอันดับสองโอเคกูหน้าได้อยู่ กูหน้าได้อยู่ ออกสตาร์ทไม่สวยงามนะ อันดับสามไม่แน่ใจนะ โอ้ย เดี๋ยวพาไปดูธงนะดูธง ธงมา
เหลือรอบสุดท้ายนะครับ ยังสวยอยู่เลยฮะ
มา นี่เตะตองเหรอ มาดูธงดูธงนะ ฮะ
ข้าวจนได้อย่างนี้เราไม่ตาย
เขาอยากรอใช่ไหมอยากรอก้าวธงไหมอ่ะ
ขออยากรอเลยจ้ะ
ไม่ลง น่าว่าออกกันหลายคัน เราสองเนี่ย
เมื่อกี้แล้วสลูเลยสามหายเลย สามหายแล้วสลูให้ครบรอบ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเลยจิกนึงไม่ได้จิก
ยิกนึงไม่ได้แล้ว
นึงไป
อันนี้รอบสุดท้าย13ตีสองเลยเดี๋ยว
หลบนึงเลยหลบตาย
ไม่รอบสุดท้ายแล้วเขา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ธงขึ้นแล้วนี่ธงขึ้นเลยนี่
13 13
มากันเนี่ยเนี่ย ได้แล้วอันดับหนึ่ง ไหนอ๋อ
เบอร์เก้าตีสอง
เบอร์ 9นะที่สอง
เบอร์เก้า
โอ้ย
เบอร์เก้าตีสอง
เบอร์ 9นะที่สอง
เบอร์ 9ที่ 2
ดีที่ลง ว่าอีไม่ลง
ไม่ว่ามันลงมั่งยิง
อ๋อเราอาจีวี
เบอร์ 9ไม่กับ311เดียว